กัน
ไป วิเอาป๊าป๊ามาพอดีเลย
เกิดอะไรขึ้น
เร็วๆอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ไปให้ป๊าป๊าไปนั่งก่อนให้ป๊าไปนั่งที่ไหนอ่ะให้ป๊านั่งตรงนี้
สภาพกูเนี่ย
ได้อยู่มีท้อง เอายื่นให้ป๊าสิให้ป๊านั่งก่อนแล้วทำไงทำไงที่หมามีทำกับอากงหมามีทำยังไง
ขอบคุณมากครับอ่ะ
กราบเร็วกราบเร็ว
กราบ
เออกราบป๊าป๊าหนึ่ง
มีด้วย
เออเดี๋ยวหมามีกราบ กราบเร็วกราบป๊าป๊ากราบเท้าป๊าป๊า
โอ้ โหลาบเลยเหรอ โอ้ย โอเคลูกมา เป็นเด็กดีนะลูกนะ
จุ๊บป๊าป๊าด้วยจุ๊บป๊าป๊าด้วย ให้ป๊าป๊าเขาให้ป๊าป๊า
อาซาอาซา ฮัลโหล
ไออเวนเจอร์แบบไหนวะ มันนั่งนี่จะได้ไม่เจาะมา
ครับผม
จะเอาแบบไหนเดี๋ยวโกไปซื้อให้จะเอาแบบไหน
เอาแบบที่มันเป็นไข่เอา
เอามา say hello กล้องหน่อยเลยเฮ้ยฮัลโหล
สุดยอดจริง
ๆดูซิว่าไทก้าตักจากตรงนี้ทำยังไงนะ อ่ะ โชว์ให้โกโก้ดูสิ โอ้ โหเอาไม่เป็นไรลูก
อร่อย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ครับ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เก็บไม่ไหวเลย
เอา
กินให้ดูนะ
เอาใหม่ โอ้โห
เอาบ้างเอาบ้างดูโกนะ
โอ้โห เก่งขนาดนี้
ร้อน
โอ้โห เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องมีผ้าตรงนี้นะครับ เพราะว่ากางเกงพ่อนี่เละไปแล้วผม นี่กางเกงพ่อเละไปแล้ว ดูมันทำสิดูมันทำสิ สวัสดีวันพ่อนะครับผม โอ้โหอ้ำเองอีกแล้วเก่งจริงๆ
วันนี้กินเองเลย
โอ้โห
กินเลยกินเลยมากินเลย
เก่งมากเลยอย่างเงี้ย ไม่มีใครเทียบทานได้เลย
ป๋าก็พาไปเที่ยวแบบ
ใช่เลย
ไปไหนวันนี้ไปไหน
ไปเที่ยวที่ไหนกันดี
วันนี้ไปไหน เมกา
ไม่กล้า
เมกาไหมวันนี้
โอ้โห อย่าเพิ่งกระโดดลูกเดี๋ยวสำลัก
รู้งาน
โอ้โห
โอ้โห โ
โอ้โหสุดยอด
เลยโชว์อาม่าเลย
จริงๆไม่ยอดใช่ไหม
สุดยอดเลย
สุดยอดเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเลย
วันนี้แทบไม่ต้องป้อนเลยวันนี้
อ้า
โอ้โห
ว
นี่จะหมดแล้วนะเนี่ย
ที่สุดอ่ะ
เมื่อก่อนใกล้ๆกินข้าวหมดจานเลย
โอ้
โอ้โห
ยที่สุดอย่าเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
เก่งที่สุดเลยอันไหนลองอีกคำดิลองอีกคำดิ
เยี่ยม
โอ้โห
เอา
ป้าไม่เคยเห็นเด็กคนไหนกินได้อย่างนี้มาก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวหลอดคนเดียวหนึ่งจาน
แป๊บเดียวหมดวันนี้แป๊บเดียวหมด
วันนี้แป๊บเดียวจริงๆ
กับเมื่อเดียว
อืม
โอ้โห
มาวันนี้ซื้อจังเลยวันนี้
เก่งจริงๆ
สุดยอดเลย
ป๊ายังบอก
โชว์หน่อยครับ
รักป๊าป๊า
รัก
เออรักป๊าป๊า
เออ
วันนี้วันพ่อบอกรักป๊าป๊า
วันนี้ให้อะไรครับป๊าป๊าเหรอวันพ่อ
ให้รถสองคัน
นาย ตั้งว่าให้เดี๋ยวหา
วาดเดอะฮักให้ป๊าป๊าใช่ แล้วก็มีดอกไม้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ สวยมากขอบคุณครับ
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
อืม
เก่งมากเลยลูก
อืม
เขาจะหมดแล้ว
ใช่ นี่กิน
โอ้ต้องได้รางวัลละถ้าเก่งเบอร์เนี้ยเนาะ
ต้องพา เที่ยว
หืม
ต้องพาไปเที่ยวใช่วันนี้วันพ่อต้องพาไปเที่ยว
ถ้าพาป๊าป๊าไปเที่ยว
มันจะออกมาจากเออการ
ได้ครับ
ให้กอดูด้วย
แม่มดใช่ไหม
น้ำตา
ได้เดี๋ยวป้าเปิดให้ดู
น้ำก็เดี๋ยวกอดูด้วย
โอเคโกโก้เคยเห็นแม่มดไหมที่หน้ามันเหี่ยวๆอ่ะ
ไม่เคย
แล้วก็อยากให้ป๊าเปิดให้ดู
ได้โอ้โหโอ้โห
หน้าอกพี่หน้าอกหน้าอก ร้อนนะ
อืม
วันนี้ยังไม่ร้อนก็ตื่นมานานแล้วยังร้อน
ไม่ตื่น ไม่ตื่นครับผม ยังไงก็ไม่ตื่น
โอ้ไม่ได้มาบ้านหลังนี้แบบนานมาก
นานนะ
ตั้งแต่นู่นเลยอะ
วันนี้เรา นั่งมินิคลาสสิก มากันครับผม พาไทก้ามาเสียนสวนสนุก สวนสนุกกันนะครับทุกคน กิจกรรมวันพ่อ เสร็จแล้วเราก็จะไปกินไก่ทอด ร้านป้อนไหม ไม่ได้ขับประชาติกว่าครับผม
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking
ดึง
I remember moments and
ทำไมลูกผมมันไม่มาลงข้างนี้ล่ะครับ
You've been a big surprise. My soul now feels alive, and now I know the
ตดอีกแล้ว ไป
'Cause this is real. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance,
ถึงแล้วสวนสนุก
Real love.
ของคนเก่ง
Real love.
โอ้โหแสงสวยมาก
I feel like home and I'll never be alone.
ถ้าป๊าป๊าเล่นก็จะว่าป๊าป๊าไหม ไม่ว่าเหรอเดี๋ยวไทก้าไปลงอุโมงค์สีส้มแล้วปะขึ้นบันไดมาลงอุโมงค์สีส้มแล้ว ยู
Because you're everything to me.
นี่ไงอุโมงค์สีเนี้ยอุโมงค์สีส้มอ่ะ เออลงมาเลย
Now I find it next to me.
เลยจ้า
Come to understand.
มาเลยครับผม
This is what I want.
มาเลยเดี๋ยวป๊าเล่นด้วย
And that's what
ย้าวว้าว
'Cause this is real
ไอ้แบบ
โอ้โห
Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real.
ไทก้าขึ้นข้างนู้น
In your arms, I know I feel like home and I'll never be alone.
หนึ่งสองปื้
You think there's nothing you can do? Call me, I'll be there for you.
เดียวกัน
อันนั้นเราลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาอีกเหรอ เดี๋ยวป๊าลงไปด้วยดีกว่า ไปดิ ลงไปดิ ไม่ต้องรอ ไปด้วยกันเลย เดี๋ยวป๊าตามไป
'Cause I'm a real
ให้ป๊าลงไปก่อนเหรอ อ่ะเดี๋ยวไทก้าตามป๊าลงมานะ มาดิ อึ๊บ มาเร็ว
ใจ อะไรกัน
อ้า
จ้า
โอ้โห ว้าวโอ้โหนั่งไหนดีครับ เลือกเลยเลือกโต๊ะเลย วันนี้ไทก้ามาป้อนไหมอีกแล้ว โต๊ะไหนดีโต๊ะเดิมไหมโต๊ะเดิมดีกว่าโต๊ะเดิมดีกว่า มาตามป๊าป๊ามา โอ้โหพระเจ้าเหาโอ้โหพระเจ้า
ยำนัวกุ้ง
นี่เขาเรียกตำเหี้ยไม่ใช่ตำอะไรตำถาดตำถาดโอ้โหน่ากินมากน่ากินมากอ้าวปาร์ตี้ไปโดนอะไรกัดหน้ามาลูกโดนอะไรกัดหน้ามาลูก
สวัสดีพ่อเพชรก่อน
สวัสดีค่ะ
ตอนที่ไหนมา
ไหนลุงหนุ่มไปซนที่ไหนมาลุงหนุ่มอยู่ข้างล่างไง
เขาบอกลุงหนุ่มไปซนที่ไหน
ไปไหน
ก็เก็บรองเท้าให้ไทก้าไง เก็บรองเท้าให้ไทก้าไทก้าเปลี่ยนที่ลุงตังเอามาให้อ่ะแต่มาแล้ว
ทำอะไรแล้วพี่
น้อง น้องก็สงสัยใช่ไหม ไม่ดึงของเฮียสิจ๊ะ ไม่ดึงสิจ๊ะ เนาะ ไม่ดึงนะจ๊ะ เฮียเขาอุตส่าห์หล่อๆอยู่นะ ดูเฮียหล่อไหมล่ะ ไม่ปีนขึ้นไปลูกไม่เอาเดี๋ยวตกลูกไม่เอา
ป๊าป๊าก็เห็นนี่บัตตี้บิน
ฮะพี่ปาร์ตี้ปีนเหรอฟ้องพ่อเขาเลย ฟ้องลุงตังเลยพี่ปาร์ตี้ปีนอ่ะ มาแล้ว รอคอยร้องไห้ทั้งวัน เขาร้องไห้อยู่ครึ่งวัน เพื่อรอของเล่น ร้องไห้ทั้งวัน มานี่มา อยู่นี่อยู่นี่ ขอบคุณป๊าป๊า จุบป๊าป๊าได้ดิโห อีกทีสิ ชอบไหม ชงกาแฟให้ป๊าป๊าหน่อยเอากาแฟส้มก็ได้ รอคอยตั้งนาน ไอ้กาแฟมะนาวก็ได้ลูก ง่ายๆ ไอเนี่ยไอในตู้เย็นนะลูก น้ำกระป๋องอะ นี่แขนมันยาวได้แค่ไหน
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
ยืดเลยไหนยืดให้ไปอ้าย
ทำไมมันตัวใหญ่ขนาด
โอ้โหมันสวยมากอะแพทเทิร์น
ทำไมมันตัวใหญ่
นะ มันของแท้ไงนะลูก มันของแท้เลยของดีมันเลยต้องมาช้าชอบไหมล่ะ นี่ดูนี่ เราต้องสะสมนี่ มันต้องมีตัวอะไรบ้าง ดูสิ
แต่อยู่ร้าน แต่บนรถนี่บ้านนี่ปล่อยตังค์ไม่ทันละ
วันนี้เรามากินไก่ทอดบ้านไม้อีกแล้วอร่อยจริงอร่อยจัง <laughs> ก่อนนอนยังพูดเลยใช่ป่ะ ดูพี่ปาร์ตี้ดูพี่ปาร์ตี้ อร่อยจริงอร่อยจัง โอ้โห ไหนจิ้มให้ป๋าดูสิ
ใช่
โอ้โหจิ้มพริกซะด้วยจิ้มพริกซะด้วยโอ้โห
ชอบเลย ชอบเลย
กินแต่ต้องพูดว่าอะไร
อร่อยไหม อร่อยไหม
อะไรแล้ว
แต่อร่อยเกินหน่อยจัง
ได้ไปแล้วช็อตหนึ่ง
โหชักเยอะกันใหญ่เลยนี่ดูสควิตเกมกันมาเนี่ยสควิตเกมเนี่ย อ่ะให้ข้าเติมพลังก่อนลูกเติมพลังก่อนลูก โอ้เอานี้ด้วยเอานี้ด้วยหยิบนี้ด้วยติไก่หยิบไก่ไปพี่ปัตตี้ด้วย โอ้สควิตเกมสควิตเกม
เอาปาร์ตี้มาตรงนี้มั่งปาร์ตี้มาตรงนี้
มาเติมไก่ก่อน
ปาร์ตี้มาตรงนี้ลูก
ไอ้ก้ามาเติมไก่ก่อนเร็ว
ปาร์ตี้กลืนยังกลืนหมดกลืนได้แล้ว
โอ้เก่งมากเก่งมากโอ้เก่งมากเก่งมากเอาเข้าปากให้หมดเลยเก่งมากเก่งมาก
กล้าดูป๊าป๊ากล้าดูป๊าป๊า
ไอ้ก้า ไม่มาเอาลูกโป่งคืนเหรอ
ไอ้กล้าดูป๊าป๊าดูแป๊ว แป๊ว ไป